สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็จะมาจัดกระเป๋าไปเรียนอีกแล้ว ซึ่งเบสเนี่ยทำตาม request จากคนเยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเลยที่ request มาว่าอยากให้เบสทำคลิปจัดกระเป๋าไปเรียนอีกนะคะ จะได้เป็นแนวทางว่าควรจะจัดแบบไหนดีเอาอะไรไปบ้างดีนะคะ ก็ได้เลยจากสองภาคแรกนะคะ ที่เบสได้ทำไปเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆเลยต้องขอขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยติดใจการเดินเลือกของของเบสบนโต๊ะนะบอกว่าเหมือนกับการซื้อของตามห้างเลยนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสจะมาจัดให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถจัดตามได้เป็นแนวทางในการนำของไปเรียนได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเบสใช้เป็นเป้คิตตี้ตัวนี้ละกันนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกับคลิปที่เคยทำไปแล้วนะ ก็จะได้แตกต่างกันออกไปนะ ทีนี้เนี่ยเบสมีแนวทางการจัดแบบนี้ คือก่อนที่เบสจะเริ่มไปจัดของเนี่ยเบสจะทำการ list นะคะ list ลงกระดาษแผ่นเล็กๆไว้ก่อนว่าเบสจะเอาอะไรไปบ้างนะคะ อย่างการ list ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง กระเป๋ากระเป๋าดินสอปากกาปากกาดำแดงปากกาสีดินสอ liquid ยางลบไม้บรรทัดไส้ดินสอ เด็กคลัสปากกาไฮไลท์สมุดจดหนังสือ planner กระติกน้ำ Post-it หรือว่ากระดาษโน้ตแล้วก็แฟ้มนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้เนี่ยเราก็ไปเริ่มการจัดกระเป๋ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปเอาตัวกระเป๋าดินสอมาก่อนเลย เดินมาทางนี้เลยนะคะ กระเป๋าดินสอของเบส เบสเลือกเป็นเจ้า Mymelody ละกันนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกับคลิปที่เป็นละครสั้นนะก็เป็นตัวนี้เลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาอุปกรณ์ใส่กระเป๋า ซึ่งอย่างแรกสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวปากกาน้ำเงินแล้วก็ปากกาดำแดงค่ะ ปากกาน้ำเงินเนี่ยเบสจะเลือกหลายแท่งมากเพราะว่าใช้ปากกาเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แท่งแรกที่จะเลือกก็จะเลือกเป็นตัวไมเมหัวโตตัวนี้นะคะ แล้วก็ชินามอนหัวโต คู่กันนะคะ ชินามอนหัวโตน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ปากกาลิตเติ้ลนะคะ ปากกาลิตเติ้ลจะเอาอันไหนดี เอาหัวหมีละกันกำลังแบบพอดีมือนะคะ แล้วก็ปากกา candy สักสองอันละกันเพราะเป็นคนใช้ปากกาเยอะมากเลยนะคะ ปากกา candy ก็จะอยู่ตรงนี้ เลือกเป็นลายที่เบสชอบสองลายเลยละกันนะคะ ก็จะเป็นตัว Little Twin ตัวนี้นะ กับตัว Mymelody นะคะ ก็จะได้แล้วนะบรรดาปากกาน้ำเงินทั้งหมด ห้า แท่งด้วยกัน ต่อไปนะคะ ปากกาดำแดงเนี่ยเบส ชอบตัวโคเลโตนะคะ ก็ตัวโคเลโตก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ เขาจะมีทั้งปากกาดำแดงแล้วก็น้ำเงินเลยนะคะ ก็เป็น three in one สามารถใช้ได้ในแท่งเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจับเขามากองรวมกันตรงนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์เสร็จจะได้ทำการจัดกระเป๋าดินสอก่อนเลย ต่อไปนะคะ เมื่อมีปากกาดำแดงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปตามหาปากกาสีกัน ซึ่งปากกาสีนะคะ เบสก็จะมียี่ห้อในดวงใจ อยู่ตรงนี้เลย นั่นก็คือจะเป็นเจ้า My Color นะคะ ก็เบสจัดเป็นหมวดหมวดอยู่แล้วว่าเวลาเบสจะเอาไปเนี่ยเบสจะเอาสีอะไรไปบ้างนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเจ้านี่เนี่ยไปวางกับเพื่อนๆเขาก่อนเลยนะ ต่อไปนะคะ นอกจากตัว My Color แล้วเนี่ยเบสก็จะมีปากกาสีที่เบสชอบอีก ก็จะเป็นตัวโคเลโตกับซาราซ่านะคะ โคเลโตก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นคิตตี้นะ ในนี้เนี่ยจะเป็นปากกาเจลนะคะ ประกอบไปด้วยสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีชมพูนะ ก็เอาไว้จดนะคะ แล้วก็อีกยี่ห้อนะคะ จะเป็นซาราซ่านะคะ ซึ่งเบสจับพวกเขามากองกันอยู่ตรงนี้นะ เอาออกมาให้หมดเลยนะคะ ตัวซาราซ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นของมิลกี้นะ ซึ่งสีสวยหวานมากๆเลยนะคะ จะเป็นลายของ fairy กับ Hello Kitty แบบนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยววางรวมกันตรงนี้ก่อนเลย ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ในกระเป๋าของเราเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นดินสอ liquid ยางลบไม้บรรทัดและไส้ดินสอก็เดี๋ยวหาพร้อมกันเลยละกันนะคะ เริ่มจากดินสอก่อนเลย ดินสอที่เป็นดวงใจของเบสมากๆที่เบสชอบมากๆเลยเนี่ย จะเป็นตัวคูรุโตกะนะคะ ตัวนี้ ก็เบสเลือกเป็น Little Twin Star ละกันนะ เดี๋ยวค่อยแกะแพ็กเกจออกนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้มันเป็น ศูนย์จุดสาม เบสก็จะเลือกตัว ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Mymelody สองอันนะคะ เป็น Little กับ My May สวยๆ หวานๆ ทั้งคู่เลยนะคะ ต่อไปไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี่ บอนบอนริบบอนนะคะ ตัวนี้ใสๆกำลังเบาๆ กระเป๋าดินสอไม่หนักเกินไปนะคะ ส่วน liquid liquid มาทางนี้กัน liquid เนี่ยเบสจะเลือกเป็น ตัวนี้นะคะของ Plus ของพัดเป็นลาย Little Twin Star เป็น Sanrio ด้วยนะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ค่อนข้างจะดีนะคะ เบสจะใช้อยู่สองตัว ระหว่างตัวนี้กับตัวมูจิค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะเหลือตัว ยางลบกับไส้ดินสอนะคะ ซึ่งยางลบกับไส้ดินสอเนี่ยเบสจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็เลือกเลย ยางลบเนี่ยเบสจะชอบใช้ตัวนี้นะคะ เป็น แบบเนี้ยของ Sanrio นะคะ กับไส้ดินสอก็จะเอาเป็นตัว ศูนย์จุดสาม ตัวนี้ละกันนะ เพราะว่าจะใช้ ศูนย์จุดสาม มากกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกองรวมกันตรงนี้เลย ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นตัวเดคโคลัสไหนมีใครยังไม่รู้จักเดคโคลัสกันบ้างไหมคะ เดคโคลัสเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตัว liquid tape แต่ว่าจะลากออกมาเป็นตัวการ์ตูนค่ะ ก็อาจจะมีทั้งลายธรรมดา แล้วก็เป็นลาย Sanrio ดิสนีย์ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนไปกับเบสแล้วจะต้องเป็นลาย Sanrio นะคะ ซึ่งเดคโคลัส Sanrio เนี่ยเบสเก็บไว้ตัวลิ้นชักกิกี้ตัวนี้ ก็จะเป็นตัว Y ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะมีหกลาย แต่ว่าเบสมีบางลายเบสมีสองอันนะคะ เบสจะเลือกเป็นลาย Little Twin นะคะ ลาย Mymelody นะคะ แล้วก็ Pompompurin อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ พกใส่กระเป๋าไปด้วยนะ คือที่เลือกสามอันนี้เนี่ย เพราะว่าสามอันนี้เบสมีอย่างละสองอันนะคะ เบสไม่กล้าใช้อันที่ไม่มีสำรองกลัวว่ามันจะหมดนะ อุปกรณ์ต่อไปที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวปากกาไฮไลท์ค่ะ ซึ่งของที่เบสเอาไปเรียนด้วยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเห็นไหม เบสก็จะเลือกปากกาไฮไลท์ที่อันเล็กๆนะคะพกพาสะดวก นั่นก็จะเป็นคอลเลกชันของ Candy นั่นเองค่ะ เป็น Sanrio Candy ซึ่งเบสก็นำเขาเนี่ยจุอยู่ในนี้อยู่นะคะบรรจุอยู่ในนี้ เพราะว่าเบสอยากจะให้ตรงนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชัน Candy ทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะเทออกมานะคะ เอาตัวอื่นออกมาให้หมดก่อนนะ ตัวปากกาไฮไลท์จะอยู่ในขวดโหลแบบนี้นะคะ เทตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะ สีที่เบสเลือกจะเอาไปด้วยจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเหลืองสีเขียวและสีชมพู เป็นสามตัวนี้เลยนะคะ รอบแท่งเขาก็จะมีลาย Little Twin Star น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย ก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนของเบสด้วยค่ะ เมื่อเรารวบรวมของที่จะใส่กระเป๋าดินสอเรียบร้อยแล้วเรามาจัดพร้อมกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เปิดกระเป๋าดินสอก่อนเลย โอเคแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแรกที่เบสจะใส่ลงไปเลยนั่นก็คือจะเป็นเจ้าปากกาสีนะ ก็ เลือกปากกาสีนะคะ ใส่ลงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราหยิบแล้วเนี่ย มันจะได้หยิบง่ายแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่า จู่ๆหมึกมันไหลออกมานะคะ มันจะได้ไปในทางเดียวกันไงหมึกเลอะทางเดียวกัน เราจะได้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ พอใส่ปากกาสี My Color ไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะตามด้วยเจ้าปากกาสีแบบเจลนะคะ หรือว่าปากกาสีอื่นๆนะ ก็ใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ เจล แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กาดำแดงด้วย อันนี้ก็แกะดินสอออกมาจากตัวแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาตัวดินสอใส่เข้าไปต่อเลยนะคะ เป็นคุรุโตกะสองแท่งนะไมเมกับลิตเติ้ลต่อไปชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นชั้นของปากกานะคะ คือเบสเลือกเอาปากกาไว้บนสุด เพราะว่าเบสเป็นคนที่ใช้ปากกาบ่อยมากที่สุดเลยนะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวนี้แอบไม่แน่นนิดนึง ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ต่อไปตามด้วยไม้บรรทัดค่ะ ลิควิดค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกอันเล็กๆทั้งหลายแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาไฮไลท์หรือว่าเดโคลัสนะคะ ก็มันจะเหลือช่องว่างตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหม เบสก็จะเอาตัวไส้ดินสอเสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็ยางลบเสียบเข้าไป เพื่ออุดช่องว่างตรงนี้ไม่ให้แบบว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ เดโคลัสค่ะ แล้วก็ตามด้วยปากกาไฮไลท์ซ่อนอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะคะ ปากกาไฮไลท์ Little Twin Star ก็ใส่ลงไปเลย ก็เรียบร้อยนะคะ พอดีกล่องดินสอเป๊ะเลย แล้วก็รูดปิดเลยค่ะ อุปกรณ์ในกระเป๋าดินสอเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูอุปกรณ์อื่นๆกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวสมุดจดนะคะ ก็ไปหาสมุดที่จะเอาไปด้วยเลยนะ ก็ง่ายๆหยิบใกล้มือเอาแบบเล่มไม่ซ้ำกันละกันนะคะ My May Kitty Bad Bad อีกสองเล่มก็จะเป็น Cinnamon นะคะ แล้วก็จะเป็น Little Twin โอเค เอาแบบสวยๆเลยลายไม่ซ้ำเลยละกันนะคะ จะได้แบบว่าอืมไม่ต้องไป ซ้ำกับใครนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า อ๋อ นี่เป็นวิชานี้วิชานี้นะคะ และก็จะเป็นในส่วนของหนังสือ ซึ่งเบสเอาเป็นประมวลแล้วกันง่ายๆแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยหนังสือมันจะเยอะมากก็ตามนะ แต่ว่าประมวลเป็นตัวนี้เลยนะคะ หวานๆประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับ Mymelody ของเบสค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว planner ก็เพิ่งจะได้มานะคะ ตัวนี้ก็จะพกไปด้วยสำหรับการวางแผนการเรียนนะคะ และขาดไม่ได้เลยกับเจ้ากระติกน้ำเก็บความเย็นตัวนี้นะคะของ Sanrio Line Hello Kitty เป็นคอลเลกชันของกิโมโนนะ ที่เอาไปด้วยเพราะว่าเป็นคนติดน้ำเย็นหนักมากเลยค่ะ สำหรับแฟ้มเบสเลือกเป็นแฟ้มลาย Mymelody ตัวนี้ค่ะ น่ารักหวานสุดๆเลยค่ะ และตัวสุดท้ายที่เบสอยากจะเอาไปด้วยนะคะ จะเป็นตัว Post-it ทีนี้เนี่ย Post-it ของเบสเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเบสก็จะเอาบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปละกันนะคะ ก็จะเลือกเป็น Post-it อันเล็กๆละกันที่เอาไปนะคะ ตัวนี้ก็ล้มแล้วล้มอีกจังเลย อ่ะเป็นตัวนี้ละกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเบสตั้งใจจะเอาตัวกระเป๋า Post-it อันนี้ไป แต่ว่าก็ต้องเลือกหน่อยนะคะ ว่าจะเอาอันไหนไปบ้าง ก็เทอันที่ไม่จำเป็นออกก่อนละกันนะคะ โอเค เบสจะเลือกเฉพาะอันที่หวานๆไปแล้วกันนะคะ อันแรกเป็น Little Twin นะคะ ตัวนี้ น่ารักนะคะ Hello Kitty ด้วย หวานมากนะคะ อันนี้เล็กไปอ่ะ เอา My May My May ไปอีกสักอันหนึ่ง ซึ่ง My May อยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ อ่าเจอแล้วนะคะ My May ตัวนี้สามอัน แล้วก็เดี๋ยวเอาอันเล็กๆไปด้วยละกันนะคะ อันเล็กก็เอาหวานๆไปให้หมดเลย Little นะคะ My May อันนี้ ด้วยละกัน แล้วก็เอาอันนี้ไปคั่นหน้าอีกสักอันละกันนะคะ เป็น Mymelody ก็ใส่ไปในกล่องแบบนี้เลยนะคะ จะได้แบบว่าไม่ไปซ้ำกับของอื่น แล้วก็จะได้แยกแยะง่ายพกพาสะดวก จะเป็นกล่องนี้อีกหนึ่งกล่องนะคะ ที่เบสจะนำไปเรียนด้วยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเรามาจัดของใส่กระเป๋ากันเลยนะคะ ก็เอาของที่เรารวบรวมมาเนี่ยมาวางเลย อย่างแรกสุดเลยนะคะ เบสจะใส่แฟ้มลงไปก่อน เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยใหญ่ที่สุดนะ ก็เปิดกระเป๋าแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่แฟ้ม ต่อไปนะคะตามด้วยประมวลกฎหมายนะ เพราะว่าเล่มเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ ก็เป็นประมวลกฎหมายใส่ลงไปเลยนะคะ Sanrio ทั้งกระเป๋าเลยนะ แล้วก็จะเป็นพวกสมุดนะคะ บรรดาสมุดทั้งหลาย นี่ใส่ลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยตัวกระติกน้ำนะคะ กระติกน้ำเนี่ยเบสจะใส่ไปข้างๆ เห็นไหมมันจะมีช่องว่างข้างๆอยู่ก็จะแบบว่าโอเค ใส่ไป ยัดหน่อยนะคะ <laughs> รู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างจะแน่นนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ กล่อง Post-it เบสลืมตัวนี้ไป Planner นะคะ ใส่ไปก่อนกล่อง Post-it เดี๋ยวมันจะถูกกดทับนะคะ และอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวกระเป๋าดินสอใส่เข้าไปข้างบนเลยนะคะ จากนั้นเรามาซ้อมการรูดซิปดูว่าจะสามารถรูดซิปได้ไหมนะ ก็ค่อนข้างจะแน่นนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเวลาเบสไปโรงเรียนจริงเนี่ย มันจะเยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าหนังสือมันเยอะมาก ก็โอเคนะคะ รูดซิปผ่านนะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหนักมาก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกระเป๋าของเบส ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการจัดกระเป๋าของเบสในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบสด้วยนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกด subscribe ให้เบสด้วยนะคะ เพราะว่าช่องของเบสเนี่ยมีแต่ของ Sanrio น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ